สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุขุสุขคนวันนี้ก็พบเจอยายนิวเช่นเก่าเช่นเดิมจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องซอแอนอรดีเพิ่นก็ร้องเพลงอันซอแอนโพสต์แบบนี้มาฮับไปเลาะแนมาม่วนคักม่วนหลาย เพิ่นก็ ถ่ายอัน MV พาเลาะเพลงใหม่เพิ่นพี่น้องเพลงพาเลาะม่วนม่วนแล้วก็โพสต์แบบนี้พี่น้องจ้าซอแอนมาฮับไปเลาะแนมาม่วนคักหลายไปกับ MV พาเลาะเด้อจ้าสันพี่น้องจ้า พาฮับไปเลาะแหน่มาม่วนคักม่วนหลายไปกับ MV พาเลาะ กันนะคะพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะพี่น้องก็กดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้ซอแอนนำเด้อพี่น้องแล้วก็โพสต์เพลงใหม่เป็นพี่น้องเป็นตะม่วนเป็นตะม่วนม่วนคักพี่น้อง เพลงพาเลาะ MV ไทยงามงามซอแอนสวยสวยพี่น้องสวยงามค่ะก็ไปเบิ่งกัน คลิปเต็มอยู่ในอันเพจอัน ซอแอนเด้อพี่น้องอรดีแฟนเพจพี่น้องจ้าแล้วก็เฟซจริงแล้วเพลงเพราะดนตรีแดนเซอร์เยี่ยมมากค่ะซอแอน FC หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์เด้อพี่น้องดีใจที่เป็นแฟนคลับและเป็นทีมงานเบื้องหลังใน MV เพลงนี้ค่ะประสันพร้อมทั้งรูปภาพพี่น้องสวยงามค่ะ พาเลาะขอให้ปังๆนะคะ เพลงเพราะจังหวะสนุกเวอร์ชั่นนี้น่ารักจังค่ะจวดๆไปเลย น่ารัก มากค่ะแม่นพี่น้องจ้าซอแอนสวยงามค่ะพี่น้องเพลงเพราะ MV ดนตรีสนุกน่ารักมากค่ะ ร้องเพราะดนตรีสนุกมากค่ะได้ยินเพลงนึกถึง แดนเซอร์ น้องเต้าแฝดเต้นใส่เพลงแม่แอนจังเลยค่ะแม่นพี่น้องจ้า น้องเพชรน้องพลอยเต้นใส่เพลงแม่แอนเป็นตาฮักตาฮักเนาะพี่น้อง ขอให้เฮงๆปังๆนะคะยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะเฮงๆปังๆดังๆยิ่งยิ่งขึ้นไป น่ารักที่สุดค่ะสดใสมากค่ะแม่แอน เพลงเพราะดนตรีสนุกมากจ้าเวอร์ชันนี้น่ารักมาก เพลงเพราะ MV น่ารักสนุกมากๆค่ะ เพลงสนุกไปล้อไปค่ะซอแอนเพลงม่วนค่ะพี่น้องซอแอนก็สวยงามค่ะพี่น้องใส่ชุดแดงงามๆพร้อมพาเลาะแล้วจ้าขึ้นรถจ้าซอแอนเพลงสนุกร้องก็คนร้องก็สวยน่ารักมากค่ะ ได้ค่ะไปเลาะด้วยกันเลยน่ารักจังเลยขอเฮงเฮงปังปังนะคะ MV นี้สื่อสารให้คนที่ชอบท่องเที่ยวโดยใช้รถยนต์โตโยต้าพาไปเลาะทุกที่ขับขี่ปลอดภัยน้องแอนอรดีและแดนเซอร์นำเสนอได้ดีเยี่ยมชมโฆษณาพาสุขใจค่ะสันพี่น้องก็ขอให้ซอแอน เฮงเฮงปังปังเพลงดังๆเด้อ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแน่เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย